สวัสดีค่ะ สวัสดี สาวๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็คือมีเพื่อนๆเนี่ยสอบถามมานะคะว่า หลังจากการที่เราเนี่ยเข้ารับการทำศัลยกรรมหน้าอกแล้วเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวกับหน้าอกเรายังไงนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตไม่ใส่เสื้อในมาให้ดูนะคะ แต่ว่าใส่เป็นเสื้อเพื่อที่จะให้ไม่ให้มันโป๊มากนะคะ สาวๆจะได้เห็น ทีนี้ก็คือมามอนนะคะได้ทำศัลยกรรมกับคุณหมอเทพประตูน้ำนะคะ ได้ประมาณ ปีนิดๆและปีกับอีกไม่กี่เดือนนะคะ ทีเนี้ยก็คือตอนที่ทำมาเนี่ยมามอนเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เสื้อในใส่บ้างไม่ใส่ใส่บ้างไม่ใส่บ้างตามที่คุณหมอบอกนะคะ แต่ว่าปัญหาของมามอนก็คือมามอนเนี่ย ใส่เป็นเสื้อตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ รัดมาก แล้วก็ดันมากบ่อยๆ เพราะด้วยงานด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ จึงทำให้ หน้าอกเราเนี่ยบางทีมันแข็งแล้วก็เป็นพังผืด ตรงนี้คือมีปัญหาก็คือเราต้องไป ป๊อกนมนะคะ เดี๋ยวจะพูดในโพสต์ถัดไปว่าการป๊อกนมคืออะไร การนวดนมเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เราจะมาพูดถึงหลังจากที่เราทำศัลยกรรมมาก่อนนะคะ เมื่อเราทำมาเสร็จแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคุณหมอนะคะ แนะนำว่าไม่ให้ใส่บรานะคะ คือเปลือยๆเลยเนี่ย ประมาณ 6 เดือน เพื่อที่จะให้หน้าอกเราเนี่ยหย่อนคล้อยดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็คือเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าหน้าอกมันจะหย่อนยาน แล้วก็ดูแบบ เหมือนเหี่ยวนะคะ คือตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณเพื่อนๆเนี่ยใส่บราที่มันดันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วหน้าอกเพื่อนๆก็จะอยู่แบบนี้ดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ พอหลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ พอไม่ใส่แล้วจะยังไงล่ะ จะมีแผ่นแปะหัวนมค่ะ ตรงนี้มามอนใช้หมดไปแล้วนะคะ แต่ลักษณะมันจะเป็นผิวคล้ายๆกับซิลิโคนตัวนี้ แต่ว่ามันจะเป็นวงกลมแค่นี้นะคะ ตัวแผ่นแปะหัวนมเนี่ยสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ยูเนียนมอลล์ อะไรเงี้ย เซ็นทรัลลาดพร้าว ราคาก็จะอยู่ประมาณ 280 ถึง 290 บาทนะคะอันนึงเนี่ยใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้ง หรือแล้วแต่คน เพราะว่าบางคนถ้ามีเหงื่อออกเยอะเนี่ย ตัวกาวที่ติดซิลิโคนเนี่ยมันจะ เหมือนยังไงอะ หมดนะคะ ไม่เหนียว ไม่สามารถแปะได้แบบเคยแปะอยู่แล้วมันร่วงเลยก็มีนะคะ ก็คือจะใช้เป็นแผ่นแปะหัวนมที่เป็นผิวซิลิโคนแบบนี้ แต่สติกเกอร์แปะหัวนมที่เป็นแผ่นสติกเกอร์ก็มีตรงนี้ก็เคยใช้แต่ว่า ติดแน่นก็แน่นนะคะ แต่ว่าเวลาลอกออกเนี่ยมันบางทีมันเจ็บ บริเวณหัวนมเรา เราก็เลย ไม่ใช้ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นซิลิโคน ส่วนตัวนี้เป็นบาร์ซิลิโคน เคยซื้อมาหลายครั้งแล้วแต่โอกาสใส่น้อยมาก เพราะว่าอะไรคะ พอเราแปะไปในลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะ น้ำหนักมันถ่วงแล้วเรารู้สึก เจ็บนิดๆอะค่ะ เหมือนหนักหนักเกินไปเกิน เหมือนหน้าอกเราก็ทำมาแล้วพอถ่วงลงมาโดยไม่ใส่บราหรือไม่ใส่ ชุดบิกินี่หรือไม่ได้ใส่อะไรหุ้มไว้ยกไว้มันก็จะค่อนข้างเจ็บ นะคะ ก็คือหลังจากนั้นหลังจากที่เรา ใส่มาได้สักพักแล้วคุณหมอก็จะแนะนำใช่ไหมคะ หรือเพื่อนๆหลายๆคนก็เคยอ่านรีวิวแนะนำมา จะเป็นตัว sport bra ตัวนี้ นะคะ ตัว sport bra ตัวนี้ เพื่ออุ้มหน้าอกเราไว้ แต่ทีนี้เนี่ยขนาดเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีพอสมควรเพราะว่า อย่างตัวมามอนเองใส่เนี่ยก็ค่อนข้างจะรู้สึกอึดอัดหน้าอก เพราะว่า มันก็ยังบีบให้หน้าอกเราเป็นอย่างนี้อยู่ดีอะค่ะ ก็คืออันนี้จะแบบค่อนข้างอึดอัด แล้วก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างอยู่ดีตัวนี้นะคะ ส่วน ตอนแรกๆเลยที่มามอนใส่เนี่ย มามอนไม่ค่อยใส่เสื้อในก็จริงค่ะ แต่มามอนจะใส่เป็นพวกเสื้อตัวเล็กๆดันหน้าอก แบบนี้ค่ะ ดันแล้วก็ฟิตมาก ที่มีฟองน้ำรองไม่ให้เห็นบริเวณหัวนมเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือพอเราใส่บ่อยๆบ่อยๆเข้านะคะ มามอนก็จะมีปัญหาก็คือ หน้าอกเหมือนมีอาการยึดรัดเป็นพังผืด พอสมควร ก็คือวิธีลักษณะมันก็คือเรากดอย่างนี้แล้วมันจะแบบ เหมือนมีลูกๆลังๆอยู่แบบไม่เป็นไม่นิ่มอะค่ะ อันนี้ดีขึ้นมากแล้วเพราะว่าต้องไปนวดหน้าอก อันนี้ก็เพราะว่าเราใส่เสื้อในไม่เป็นไปตามคำแนะนำของคุณหมอเองด้วย แล้วก็ลักษณะอาจจะเป็นลักษณะร่างกายเราด้วยนะคะ ทีนี้เสื้อในที่มามอนใส่เนี่ยก็จะเป็นเสื้อในแบบนี้ค่ะ ธรรมดาไม่ดันไม่เสริมอะไรนะคะ ธรรมดา เป็นลักษณะนี้นะคะ ไซส์เราก็เอาไซส์ที่เราใส่สบาย ประมาณนี้นะคะ โอเค ส่วนตัวที่มามอนชอบใส่มากที่สุดเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ คือแทบจะเป็นตาข่ายเลย เนี่ยค่ะ มองทะลุได้ ไม่ใช่เพราะว่ามันเซ็กซี่นะคะ แต่ว่า มันทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดมาก ไม่ได้บีบตัวเต้านมเรามาก แล้วแบบมันสามารถ ปรับลักษณะไปตามเต้านมเราได้อย่างเต็มที่อะนะคะ แล้วก็อีกแบบนึงที่มามอนลองซื้อมาใช้ อ้าว หายไปอัน เป็นอย่างนี้ค่ะ แบบที่เพื่อนๆใส่กัน แต่ อยากจะบอกว่ามันรัด ถึงมันจะ free size แต่มันก็รัดพอๆกับ sport bra เลยด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้ก็คือบางท่านเนี่ยรู้สึกอาจจะยังไม่รู้สึกสบายเต้านมหรืออะไรอย่างนี้ ก็สามารถใส่เป็นเสื้อแล้วก็เป็นเสื้อคลุมไปก่อนได้นะคะ เพื่อไม่ให้เห็นบริเวณหัวนมจะได้ไม่ดูโป๊นะคะ แล้วก็ แนะนำก็คือ อย่าใส่เสื้อที่ตัวเล็กหรือรัดมากจนเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้แบบ เต้านมมีอาการยึดรัดหรือเป็นพังผืดแบบที่มามอนเป็นแล้วก็วิธีการ นวดเนี่ย ก็คือเหมือน ให้ เนี่ยค่ะ นวดขึ้นไปอย่างนี้นะคะตอนแรกคุณหมอจะบอกว่าแค่ดันอย่างนี้ใช่ไหมคะดันขึ้นดันออก นะคะแต่ว่า จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนให้ตัวซิลิโคนข้างในมัน ได้เคลื่อนที่ ได้อย่างเต็มที่ไม่ได้แบบ อยู่ตรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่เดียวแต่เนี้ยค่ะข้างนี้ก็ยังเป็นอยู่ ยังเป็นก้อนอยู่กดไปแล้วจะรู้สึกได้ นะคะส่วนความนิ่มนี้ค่อนข้างนิ่มนะคะขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ข้างนี้จะนุ่มกว่าหน่อย นะคะ ตรงนี้โอเคแล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การใส่ชุดชั้นในหรือว่า ข้อปฏิบัติหลังผ่าตัดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาในเพจลูกหมอเทพนะคะประตูน้ำ แล้วก็มีเพื่อนๆจากเว็บดั้งโด่งด้วยสอบถามมาว่ารอยแผลเย็บเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่อนข้างจะแบบ ใหญ่ไหมน่าเกลียดไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตโชว์ให้ดูนะคะ ถ้าเห็นนะคะ ตรงนี้จักระแลไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่นะคะแต่คือ คุณหมอเนี่ยจะฉีดยา คีลอยด์ให้เรานะคะ ฉีดยาคีลอยด์ให้เราจนมันไม่ได้เป็นรอยมากเวลาเราถ่ายรูปหรือเราอะไรอย่างนี้มันก็สามารถรีทัชได้นะคะ ก็คือไม่ได้เป็นรอยมาก นะคะส่วนข้างนี้เป็นรอยนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แต่คือเราไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นเนาะเราจะซีเรียสบริเวณแบบทรงสวยไหม คุณหมอเทพเขาจะทำทรงกลมเท่านั้นนะคะ ทรงสวยไหมฝีมือหมอดีไหมอันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึง เนี่ยค่ะ อ่าฮะ นะคะ ยกขึ้นค่ะ ระดับเดียวกันนะคะ ค่ะตรงนี้ก็แมมอนก็ขอ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเนี่ยสามารถเข้ามาคุยกันในเพจได้เลยตรงนี้เราก็เหมือนแบบว่าอยากให้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาพูดคุยกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ